คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์ทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับคิดข้อสอบเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับก็เข้า 2-2 ตัวเจาะบนนะครับก็ยินดีพี่น้องที่โชคดีนะครับ พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับก็อยากชมสูตรจากทางช่องนะครับแอดบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่นะครับสุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่า ไปรับชมสูตรตารางวันถุงเงินพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปแนวทางนะครับความเป็นไปมานะครับสำหรับข้อสอบลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568 นะครับหรือว่าเดือน 8 แล้วนะครับก็คือเดือนสิงหาคมนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 9 แล้วนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่ 360722 นะครับบางที่เอา 36 นะครับเป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เอา60บางที่ก็เอา07นะครับสำหรับ722บนด้วยกันนะครับงวดนี้22ตัวเจาะ ตัวเด่นนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ9ครั้งนะครับเข้า8นะครับเข้าหน้าเข้าหลัง เข้ากลางนะครับก็ถือว่าเข้าสำหรับหลุดเลยนะครับยังไม่มาก็คือครั้งหนึ่งก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับเพราะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็เอา36นะครับเป็นเกณฑ์ล่างบางที่ก็เอา60ประมาณนี้บางที่เอา07นะเพราะว่าข้อสอบล่างมันไม่เหมือนกัน นะครับก็ถือว่าเข้า9งวด98งวดติดก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับสำหรับงวดนี้22ตัวเจาะนะครับตัวเด่นนะครับแอดได้อยู่ที่2กับ5ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับทางช่องนะครับอยากชมแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็จะมีอยู่3สูตรในการบวกลบคำนวณนะครับมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองแล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขกำลังวันนะครับ จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับสำหรับข้อสอบออกวันพุธนะครับแอดจับได้5กับ2 2ตัวเด่น5กับ2นะครับมา2 2ตัวเจาะ สำหรับชุดวิน70ก็มีนะครับใครเอา7007เป็นเกณฑ์ล่างนะครับไม่รู้ว่าจะเป็น63นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับต่อไปนะจะเป็นวันศุกร์นะครับจะมีเลข4เลข1เลข6กับเลข9ตัวเด่นมากับหัวได้เลข8กับเลข3ตัวเด่นมากับหัวได้เลข7เลข0คือเลขส่วนเกิน สามารถจะหลบคู่จะหลบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับงวดนี้แอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองสูงเงินทั้ง6ตัวเลยนะครับ สำหรับตัวเด่นก็จะมีเลข0นะครับเลข3เลข6นะครับเลข7เลข1นะครับแล้วก็718 036 718นะครับสำหรับชุดวินนะครับสายจับวิน สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นไปอยู่ที่0นะครับสายวิ่งสายรูดรูด0นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับ สำหรับ0แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ ชอบก็คือรูดเลยนะครับแอดจะเจาะประมาณ3คู่ นะครับจะมี01 07แล้วก็08นะครับจะเจาะให้3คู่นะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่ เพราะว่าเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูง นะครับสำหรับสายเจาะนะครับ สำหรับในบ้านแอดจะเจาะ5คู่หรือ6คู่ลูกกลัวพลาดก็จะเป็น01 03 07 08 06หรือว่า09กลับหัวประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ0นะครับ สำหรับ FC มิรักที่ไม่ชื่นชอบ0นะครับแอดจะลองให้นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ0 0ไม่เข้าตานะครับจะลองให้อยู่ที่3ก็จะมี03นะครับ31แล้วก็36ประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับถ้า0ไม่เข้าตาหรือถ้าชอบ3ไม่อยากจะรูดก็จะเป็น03 31 37 36หรือว่า39 38ประมาณนี้นะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ0กับ3ตัวสุดท้ายนะครับเลขในรางมี6ตัวนะครับเม็ดเดียวให้อยู่ที่1ตัวตัวรองตัวสุดท้ายนะครับก็คือ6บางทีก็มา3ตัวนะครับบางทีก็มา2ตัวนะครับบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยยากนะครับก็ประมาณนี้ นี่คือพระรองของเรา นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องหรือกลัวพลาดก็รูดไม่รูดก็0 0 6 0 1ถ้าชอบ6ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง นะครับจากทางช่องนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเด่น นะครับจดไว้แคปไว้ สำหรับ6มานะครับผมใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับแอดทีมจะกลับเป็น39เป็น94นะครับเป็น91นะครับเป็น06นะครับสำหรับ6นะครับ6สถานเดียวเลยเพราะมาแล้วมันชอบกลับหัวนะครับ6กับ9มาทีไรกลับหัวตุ้งตั้งทุกทีเลยแอดทีมเลยกลับนะพี่น้องจะกลับก็กลับไม่กลับก็แล้วแต่นะครับตัวเด่นมานะครับแอดทีมจะกลับให้ ประมาณนี้นะครับบางท่านว่าเม็ดเดียวแอดคิมทำไมเยอะจังตั้ง9คู่ฟังไม่ผิดเลยเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ0 0ตัวเดียวเลยนะครับเน้นๆจะเอาไปต้มยำทำแกงยังไงก็แล้วแต่นะครับ0ตัวเดียว01ก็ไม่ต้องเอา02 03 04 41ก็ไม่ต้องเอาเอาแค่0ตัวเดียว นะครับถ้า0ตัวเดียวมันยังเยอะอยู่ก็ถากเอามันจะได้ไม่เยอะ <laughs> อันนี้คือตัวรองเขียนชัดเจนนะบางท่านก็กลัวรองแอดคีเม็ดเดียวก็กลัวพลาดอยากได้ตัวรองชมบ้าง ก็ลองให้เอาใจทั้งสายรองนะครับเอาใจทั้งเม็ดเดียวใครชอบตัวรองก็ ลองไว้นะครับ ใครไม่ชอบก็ชมเม็ดเดียวประมาณนี้นะครับเอาใจทั้งสองฝั่งเนาะ เอาสำหรับสูตรเจาะ4ตัวเด่นนะครับจะใช้เป็นเลขผสมนะครับก็จะมี01 07 04 40 63 67 37 7360นะครับสำหรับข้อสอบชุด6ตัวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมี00นะครับ33 66แล้วก็99นะครับแอดกลับแน่นอนนะครับถ้าตัวเด่นมาเขียน6ทีไรไม่ได้หรอกแอดคิมเนี่ยกลับอย่างเดียว <laughs> โอเคนะครับสำหรับสูตรตรงช่องก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วก็เข้าเจาะเข้า22นะครับ22ตัวเจาะเข้าบนนะครับฝั่งไหนก็ได้เฮหมดชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะที่แอดมินคีนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับ FC ไม่รักอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งแบบวิ่งล่างล่างอย่างเดียวหรือชอบเลขวิ่งบนคอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปจะคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ